สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน น้ำพริกปลากระป๋องผัดนี่ปลากระป๋องกระแดงเนาะพริกกระแดงก็เลยแดงเลยแล้วก็สิมีแคบหมู นี่แคบหมูแล้วก็จะมีถั่วพูอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ถั่วพูอ่อนๆเลย ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมา กินกันเลยวันนี้ มีข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้อง จินหนึ่ง เพิ่งเสร็จใหม่ๆ <laughs> มากินกันเลย แคบหมู กรอบๆเลย น้ำพริกชามใหญ่ๆเลย ทำง่ายๆน้ำพริกปลากระป๋องเจียวกระเทียมให้มันหอม ก็เอาปลากระป๋องลงนะจ๊ะเนาะ มันก็จะหอมปลาหอมกระเทียมเจียว กินกับถั่วพูอ่ะ สุดยอด กรอบมากเลย กินกับถั่วพูพี่น้องอ่อนๆเลย กรอบๆเลยโอ้ยแซ่บสุดยอดนี่เด็ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลย ควันยังออกอยู่เลยพี่น้อง <laughs> หนึ่งเซตกินเลย กินกับแคบหมูก็เข้ากันเข้ากัน นี่เลย คือมันแดงอ่ะผัดน้ำมันกระเทียมเจียวมันก็สิแซ่บมากเลยพี่น้องเขามาส่งของสั่งน้ำเซเว่นไว้จ้ะเขาก็เลยกดออดลองผัดกินเบิ่งเด้อจะแซ่บดีกินกับถั่วพูนี่สุดยอดเลยกินกับผักสดมันจะแซ่บจริงว่ะมะเขือก็แซ่บกวางตุ้งก็เข้ากันผักสดทุกอย่างไม่เบิดจ้ะแคบหมูก็เข้ากันหอมกระเทียมเจียวปากถ้วยมันแซ่บพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อลืมเอิ้น มาแซ่บๆนำกันจ้าน้ำพริกปลากระป๋องนี่แหละ แซ่บแล้ว ถั่วพูกรอบๆเลย สดๆใหม่ๆเลย แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะจ๊ะเนาะผักสดกับน้ำพริกปลากระป๋อง อืม สุดยอดเลย โอ้โหสุดยอด แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะพี่น้องเนาะ กรอบมาก ถั่วพูก็อ่อนๆ สำหรับคลิปกินน้ำพริกปลากระป๋องแซ่บๆมากเลยพี่น้องผักกรอบแคบหมูก็กรอบข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆอุ้ยแซ่บสุดยอด สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้เท่านี้เนาะจ้ายังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย